สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมกันนะคะ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์คนคบคนคุยนะคะ สถานะอะไรก็ได้ค่ะที่มีประเด็นเรื่องราวกันนะคะ ที่มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องราวที่ประเด็นกันนะคะ ตอนนี้เป็นคิวของราศีพิจิกกันแล้วนะคะ พิจิกเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวานะคะ ธาตุน้ำกลางธาตุนะคะ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิดค่ะ โอเค เรามาขอพลังงานของราศีพิจิกกันเลยนะคะ มาขอดูหน่อยนะคะ คุณพิจิกตอนนี้คุณเป็นยังไงมั่งนะคะ เรื่องราวของคุณเป็นยังไงมั่งขอดูอ่าเรื่องราวของคุณหน่อยนะคะ เราจะเปิดนะคะของคุณห้าใบค่ะ คนรักของคุณห้าใบนะคะ อดีตที่ผ่านมาห้าใบ คุณอยากบอกอะไรคนรักและคนรักอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ และอนาคตเรื่องราวความจะเป็นไปแล้วก็ไพ่แนะนำนะคะในนั้นเลยนะ โอเค ขอพลังงานคุณพิจิกหน่อยค่ะห้าใบค่ะ เป็นยังไงกันมั่ง The Moon นะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าไม้ ทะเลาะในใจตัวเองไหมเนี่ย <laughs> Queen of Pentacles ค่ะ และ Queen of Wands อือหืออือหือ นะคะ ขอดูคนรักของคุณพิจิกหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง ขอดูคนรักคุณหน่อยนะคะ ขอห้าใบค่ะ คนรักคุณพิจิกที่มีประเด็นเรื่องราวกันนะ สิบเหรียญค่ะ Knight of Swords นะคะ ห้าเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญจ้า และ The Fool มีความสุขนะ อืมดันร้านะดันร้านะคะ มาขอดูเรื่องราวอดีตของคุณทั้งคู่หน่อยนะ ว่าเป็นยังไงกันมานะคะ ขอดูอดีตเรื่องราวของคุณหน่อยนะคะ มา The Hangman The Justice สี่ดาบค่ะ Eight of Cups The Devil มามาดูกันนะคะ เรื่องราวของคุณกับคนรักของคุณนะคะ คุณพิจิก ขณะนี้นะคะ คุณพิจิกนะคะ เป็นอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่ามีความหวั่นไหวนะคะ มีความสงสัยไม่แน่ใจนะคะ เกิดความลังเลสงสัยในใจของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ รู้สึกเหมือนในความรู้สึกตัวเองนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนมันมีการ ทะเลาะอะไร เกิดขึ้นนะทะเลาะในใจตัวเองก็ได้นะทะเลาะในใจตัวเองเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ตัวเองกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงอะไรดีนะคะ เหมือนเรื่องราวที่อยากจะเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งในใจนะคะ เกิดขึ้นเรื่องราวว่าฉันจะต้องทำให้ฉันเกิดความรู้สึกชนะ อาจจะเป็นชนะเรื่องราวคือชนะใจตัวเองก็ได้นะ ชนะใจตัวเองหรือชนะ ใจใครหรือ อยากที่จะทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ คือฉันก็ทำได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ทะเลาะกับตัวเองอยู่เลยนะคะ เป็นเรื่องราวของความรู้สึกที่ที่มีความเรื่องราวที่มันไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณนะคะ เกิดความรู้สึกว่านั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของฉัน จริงๆแล้วคุณพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความสุข มีความสมบูรณ์แบบนะคะ คุณเป็น Queen of Pentacles คือเป็นราชินีเหรียญนั่งอยู่ในบัลลังก์ตัวเองนะคะ นั่งถือเหรียญอยู่สบายๆในมุมของตัวเองนะคะ จะมีเหงาบ้างค่ะ แต่ว่าเป็นมุมที่ฉันอยู่ได้ในจุดๆนี้นะคะ ฉันมีความพร้อมทุกอย่างนะคะ มีความสุขสงบสงบสนุกในความรู้สึกของฉันที่มีความสุขในอยู่จุดนี้ได้ แต่บางครั้งก็จะมีอาการเหงาๆอยู่บ้างนะคะ ที่เป็นอารมณ์ที่แบบว่า อยากมีใครดูแล อยากมีใครแบบเอาใจใส่ฉันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ มีความสุขนะ อยู่กับตัวเองได้ค่ะ แต่บางครั้งอารมณ์เหงาๆมันก็มีนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เราดูเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าไพ่เกิดเป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขในมุมมุมของตัวเองได้นะคะ แต่ก็จะมีเหงาๆบ้างนะคะ บอกตัวเองว่าฉันอยู่ในจุดจุดนี้ ฉันนิ่งๆในจุดนี้ของฉันนะคะ ฉันนิ่งอยู่ในจุดจุดนี้เพื่อที่จะใช้สติใช้ปัญญาใช้ความคิดไตร่ตรองในเรื่องราวหลายๆอย่างนะคะ ไม่ไม่ลงไม่ลงไปทำอะไรนะคะ นั่งดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาถึงจะลงมือไปทำนะคะ ว่าจะทำอะไรก็ช่างนะ เขาจะต้องพิจารณาคิดไตร่ตรองเรื่องราวเหล่านั้น ให้พอสมควรนะคะ ในเรื่องราวของคนรักของคุณพิจิกนะคะ คนที่มีประเด็นเรื่องราวกันนะ ตอนนี้เขาอยู่ในครอบครัวของเขาที่มีความสุขนะคะ ครอบครัวเขามีความสุขนะคะ เพราะมันขึ้นสิบเหรียญในครอบครัวของเขา เขามีความสุขค่ะ แต่ในจิตใจลึกๆของเขานะคะ เขามีความรู้สึกอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ อยากจะ กระโจนออกไปทำอะไรสักอย่าง เหมือนอยากจะก้าวขากระโดดโลดเต้นออกไปทำอะไรสักอย่างนะคะ ด้วยความรู้สึกในใจของเขานะ แต่ด้วยความที่ว่าเขารู้สึกว่ามันมันไม่สามารถที่จะทำอะไรในจุดๆนั้นได้ มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกท้อ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ มันเหน็ดเหนื่อยอะค่ะ เหน็ดเหนื่อยเหน็บหนาวนะ ได้แต่นั่งเฝ้ามองยืนเฝ้ามองในเรื่องราวเหล่านั้นที่ผ่านมานะคะ ได้เคยอาจจะได้เคยอยู่ได้เคยทำอะไรที่ร่วมกันมาในระยะหนึ่งที่มันมีความรู้สึกว่ามีความสุขในมุมนั้นนะคะ แต่ก็ได้ตอนนี้ได้แต่เฝ้ามองนะคะ ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ด้วยความที่ว่า เอ่อในความรู้สึกของของคนรักของคุณนะคะได้เฝ้ามองเรื่องราวเหล่านั้นนะคะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความรู้สึกหลั่นล้าใช้ชีวิตอิสระได้นะคะในมุมนั้นนะคะอาจจะเป็นคนคนรักของคุณพิจิกหรือคุณพิจิกเองก็ได้นะคะที่มีอารมณ์ที่แบบเป็นอิสระนะคะรู้สึกว่าตัวเองอิสระได้หลุดพ้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันมีเรื่องเหน็บเหน็บหนาวนี่หรือว่าเป็นเรื่องราวของความอึดอัดเหนื่อยงอนง้อกันหรือว่าเหมือนกับเป็นลักษณะของการ ต้องเหนื่อยในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมีความอิสระในจุดๆนั้นนะคะไม่รู้ใครนะคะระหว่างคุณกับคนรักนะเพราะมันขึ้นไพ่ตัวสุดท้ายของคนรักของคุณนะคะมันมีเรื่องราวของความอิสระนะคะคนรักอาจจะบอกว่า คนรักของคุณพิจิกอาจจะบอกว่า เอ่อก็เห็นคุณพิจิกอ่าหลั่นล้าได้มีความสุขได้หรือแบบมีอิสระแล้วสิอะไรเงี้ยหรือไม่งั้นคุณคนรักของคุณพิจิกเองก็จะบอกว่าเรื่องราวเหล่านั้นที่มันผ่านมามันอาจจะเหน็ดเหนื่อยจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาเฝ้ามองเรื่องราวความรักที่เป็นไปนะคะตอนนี้เขาอิสระในจุดๆนั้นแล้วก็เป็นได้นะคะฉะนั้นมองในมุมของคนสองคนฉะนั้นคุณไปดูกันนะว่าใครเป็นคนอิสระนะคะหรืออิสระจากกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ อ่าเรื่องราวอดีตที่ผ่านมานะคะมีการต้องการความยุติธรรมอะไรเกิดขึ้นสักอย่างนะคะ คนหนึ่งนิ่งเงียบอยู่กับที่เลยค่ะนอนแช่แข็งนิ่งเงียบอยู่กับที่เลยนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะ อ่าก็เลยปิดหูปิดตานั่งนิ่งๆนอนนิ่งๆอยู่กับที่ตัวเองนะคะโดนเขาเรียกว่าโดนสตาร์ฟอ่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นิ่งๆอยู่กับที่นะคะส่วนอีกคนนึงนะคะรู้ทุกเรื่องนะคะรู้ทุกเรื่องแต่ลงมือไม่ลงมือมาทำ ไม่ลงมาทำอะไรค่ะคืออยู่ในจุดของตัวเองคือเหมือนกับว่ารู้ทุกเรื่องแหละว่าอะไรเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นปัญหาอะไรมีอะไรเงี้ยรู้หมดค่ะแต่ไม่ลงมาทำนะคะไม่ลงมาแก้ไขไม่ลงมาจัดการอะไรทั้งสิ้นนะคะอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองนะคะเพราะเรื่องราวเหมือนเป็นการอ่าอยากจะได้ความยุติธรรมอะไรเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวของคุณสองคน นะคะเป็นการ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะเพราะไพ่มันขึ้น Eight of Cup คือหนึ่งถ้วยค่ะเป็นการอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ทำอะไรสักอย่างในเรื่องราวของความรักของคุณทั้งคู่นะคะมันมีบ่วงกรรมบ่วงห่วงแห่งกรรมที่ผูกติดกันอยู่นะคะยังไม่หลุดพ้นกันค่ะเมื่อถึงเวลาบ่วงกรรมที่มันดึงกันมาหาเจอกันอีกครั้งหรือว่าพบเจอกันอีกครั้งหรือว่าอาจจะได้มาร่วมความ รู้สึกอะไรกันอีกครั้งเนี่ยเมื่อถึงวันนั้นนะคะยังไงก็ต้องกลับมานะคะเพราะว่าบ่วงกรรมของคุณยังอยู่เลยนะคะยังผูกติดความรู้สึกตรงนั้นอยู่นะคะนั่นคือหนึ่งถ้วยมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอีกสักครั้งนะคะ มาขอดูหน่อยนะ ว่า ถ้าหากว่าคุณพิจิกนะคุณพิจิกบอกคนรักได้คุณพิจิกจะบอกว่าอะไรนะคะขอดูหน่อยนะ มา ขอพลังงานของคุณพิจิกหน่อยนะคะถ้าบอกคนรักได้จะบอกว่าอะไร สิบถ้วยค่ะ หกดาบ ใช่ละสิ เธอเดินจากฉันไปแล้วเธอคงมีความสุขละสิ สามเหรียญ หกเหรียญและ หนึ่งดาบค่ะอืม Eight of Swords นะคะ พูดภาษาอังกฤษสักนิดนึงนะ ฝึกวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> Eight of Swords ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณพิจิกบอกคนรักได้จะบอกว่า คุณคงมีชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัว กับ ครอบครัวคุณแล้วสิ กับ อะไรละคุณคงมีชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวกับลูกคุณกับครอบครัวของคุณแล้วสิ คุณเดินจากฉันไปอ่ะ เออ แล้วก็ ฉันก็ต้องมาอยู่ในที่ของฉัน นะ ฉันก็ได้แต่ทำงานของฉันไปนะคะ อยู่ในจุดของฉันนะ ฉันก็เฝ้ารอการแบ่งปันความรัก แบ่งปันความรักที่เท่าเทียมอยู่เหมือนกันนะคะ หรือ ประมาณว่า ฉันต้องการความรัก ที่มันมีความยุติธรรม ความเท่าเทียมที่การให้ได้ เหมือนเหมือนกันเท่ากันแบบเดียวกันนะคะ ฉันรอสิ่งสิ่งนั้นอยู่คือการแบ่งปันความรักที่ถูกต้องนะคะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ถึงแม้มันจะเหน็บจะหนาวมันจะเหนื่อย มันจะท้อมันจะยากแสนเข็ญขนาดไหน ฉันก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในจุดๆนั้นนะคะ คุณพิจิกฝากบอกคนรักแบบนี้นะคะ ไหนขอดูหน่อยดีว่าคนรักของคุณพิจิกจะว่ายังไง ขอดูหน่อยนะคะ มามาขอดูหน่อยนะ ขอพลังงานหน่อยนะคะ ขอเถิบนิดนึงนะคะ พื้นที่ ทำขยายเยอะไปหน่อย พื้นที่เลยไม่พอ ขอดูหน่อยค่ะว่าถ้าหากว่า คนรักของคุณพิจิกบอกได้จะบอกว่าอะไรคะ มา เจ็ดไม้ แปดถ้วย Queen of Cup ค่ะ The Emperor Emperor ค่ะ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ Eight of Wands นะคะหนึ่งไม้ บอกว่า อ่า อืม คนรักของคุณพิจิกนะคะ จะบอกว่าเมื่อถึงเวลา นะ เมื่อถึงเวลาเรื่องราวที่เราสองคนน่ะ ได้เดินจากกันมา ได้เดินหลบมุมกันมานะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่มันเวลาที่มันใช่ที่มันเหมาะสมหรือว่าได้จังหวะดีๆนะคะ จะมีโอกาสกลับมาและเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้งนะคะเอ่อฉันรู้ว่าเธอน่ะเฝ้ามองเรื่องราวความรักนั้นอยู่นะคะ รู้ว่าเธอยังคิดถึงและยังรักนะคะ ฉันก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าฉันเป็นคนอีโก้เยอะ อีโก้สูง อีโก้ใหญ่นะคะ อันนี้ถ้าคนส่องมาดูก็อย่าว่าหมอนะ หมออ่านตามไพ่นะคะ อืม ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้นะฉันก็เลยต้องอยู่ในที่ของฉันนิ่งๆในมุมของฉันแหละนะแต่ถ้าหากว่าวันไหนที่ มีโอกาสนะคะได้เดินทางมาหานะคะก็จะมาหาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าระหว่างหนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้เนี่ยกับหนึ่งดาบเนี่ยมันขึ้นตำแหน่งเดียวกันนะคะตำแหน่งที่พร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งนะคะคุณพิจิกบอกว่าถึงมันจะเหนื่อยเหน็บหนาวฉันก็พร้อมที่จะ สู้และลุยกับคุณอีกครั้งนะคะส่วนคุณคนรักของคุณพิจิกบอกว่าเนี่ยถ้ามีโอกาสนะยังไงก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะนั่นแสดงว่าคุณทั้งคู่นะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และรอรอกันและกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะประมาณนั้น มาขอดูหน่อยนะคะว่า ตอนนี้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไปแล้วค่ะแยกแยกมุมกันไปคนละมุมเลยนะเนี่ยเพราะว่าขึ้นแปดถ้วยคือเดินจากกันไปแล้วแปดถ้วยก็ตำแหน่งเดียวกันกับหกเอ่อหกดาบนะคะที่มีการพายเรือจะไปจากกันเนี่ยฉะนั้นคุณสองคนมีการแยกแยกกันอยู่ในคนละมุมค่ะแยกย้ายกันไปในคนละมุมนะคะแต่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะฉะนั้นแล้ว มันเป็นความรู้สึกของการเดินจากกันไปนะคะแล้วก็อยู่คนละมุมนะคะถ้ามีโอกาสจะกลับมานะคะจะกลับมาเริ่มต้นด้วยกันใหม่นะคะประมาณนั้นมาขอดูอนาคตของคุณทั้งคู่หน่อยนะ ว่าอนาคตอันใกล้นะคะระยะเวลาเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมนะคะที่เราทำขึ้นมาทั้งคลิปนะคะบางครั้งมันก็อาจจะมีเลทไปบ้างใครบางคนอาจจะเจอก่อนหรือใครบางคนอาจจะเจอทีหลังก็ได้นะ เพราะว่าการเปิดไพ่มันก็ระยะเวลาเนี้ยค่ะเราคร่าวๆนะคะ อ่าถ้าใครมันเลยสิบห้าวันก็ถ้าพลังงานตรงก็ได้ค่ะไปดูถึงสิ้นเดือนมันก็พลังงานก็ตรงได้ค่ะเพราะว่า คำว่าเปิดไพ่มันก็อยู่อ่าระยะเวลานั้นนะคะก็คือสามารถ จริงๆไพ่อะการเปิดไพ่มันก็อยู่ได้ยาวค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเราแค่เอาระยะเวลาใกล้ๆนะคะเพราะเราจะทำคลิปให้เราฟังกันอยู่เรื่อยๆฉะนั้นแล้วระยะใกล้ๆได้ค่ะแต่ถ้าใครประมาณ สองถึงสาม เดือนอ๋อมันเป็นแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะดูต่อกันได้นะคะ โอเค เรามาดูหน่อยอนาคตอันใกล้แล้วก็วิธีการแก้ไขนะคะการแนะนำเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ ขอดูคุณทั้งคู่นะคะคุณพิจิกและคนรักของคุณนะคะว่าเราจะแก้ไขอะไรยังไงกันนะมาขอดูหน่อยนะคะ Eight of Swords Page Page ไม่ใช่ Eight Page of Swords <laughs> Page of Wands นะคะ Page of Pentacles อะไรเนี่ยมีแต่เพจกับเพจสามเพจแล้วนะคะ The Tower เออ เอาเข้าไป Eight of Pentacles Eight อันนี้ Eight of Pentacles ค่ะมี Eight และมีเพจเออเพจสาม Eight หนึ่งนะเอาเข้าไป <laughs> นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ มีเกณฑ์เรื่องราวนะคะ ไม่ว่าอีกคนนึงนะคะ พยายามต่อสู้และฝ่าฟันเรื่องราวอยู่นะ พยายามต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องราวเหล่านั้นอยู่แต่มันเป็นไพ่เพจนะคะ มันเป็นไพ่เพจเล็กๆ ซึ่งมันไม่ได้มีความพยายามมากถึงขนาดนั้น มันเป็นความพยายามแบบเล็กๆ ในใจของเรานะคะ แต่ด้วยความที่มันทำอะไรไม่ได้มาก มันเป็นแค่ความพยายามเล็กๆ คือพยายามเล็กๆ คือพยายามที่ว่า ไม่ว่าคุณคุณพิจิกหรือคนรักของคุณพิจิกนะ มันมีอารมณ์ที่แบบพยายามเล็ก ๆ ว่า ถ้ามีโอกาสฉันจะฝ่าฟันหรือฉันจะพยายามไปหาคุณให้ได้ หรือฉันจะทำทุกอย่างด้วยอารมณ์ที่คือด้วยความต่อสู้อ่ะฉันจะทำด้วยความต่อสู้อะไรเงี้ยคือฉันจะพยายามหาโอกาสหรือมีจังหวะที่จะไปหาเธอให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วฉันก็มีอารมณ์ที่ไอ้ฉันที่ว่าจะมีอารมณ์ที่เนี่ยอีกคนเนี่ยอาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้นะ มันอาจไม่จำเป็นต้องเป็นสองคนควบในเบียบใบเดียวนะ อาจจะเป็นระหว่างคุณสองคนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเอาไปจับดูนะว่าเป็นตรงกับใครนะคะ อีกคนบอกว่า ฉันก็เฝ้ามองความรักอยู่ตรงนี้แหละ ฉันก็รักและฉันก็อยากที่จะให้ความรักนั้นเราเดินทางไปได้ด้วยกันอีกครั้งนะคะ ฉันก็เฝ้ามองและดูอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ เรื่องราวของความสุข ความสมหวังการเงิน หรือเรื่องราวของความสุขที่ที่มันเติมเติมเต็มได้เนี่ย คือฉันก็พร้อมที่จะมอบในสิ่งสิ่งนั้นให้เธอนะคะ เรื่องราวที่มันจบไปแล้ว มันพังไปแล้วเนี่ย เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ด้วยไพ่ของ Eight of Pentacles นะคะ ได้จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันพังไปแล้วมันจบไปแล้วก็จริงนะคะ แต่รอเวลาที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ นี่คือไพ่ของ อาราศีพิจิกนะคะ ภายในเดือนตุลาคมนะคะ เราทำให้หนึ่งถึงสิบห้าก็จริง แต่คุณสามารถดูต่อได้นะคะ หรือเอาไปวิเคราะห์ใช้ได้ภายในระยะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่ค่ะ สามารถใช้ได้เพราะเราเปิดให้แล้วนะคะ มันอยู่ได้ บางคนไพ่อาจจะอยู่ได้จนถึงปีด้วยซ้ำนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะเรามาดูกันแล้วแยกแยะกันอีกทีนะคะ เราจะพยายามเปิดให้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อจะได้เป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆเป็นแนวนำทางนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากรู้เรื่องราวของตัวเองจริงๆนะคะ ที่มันเป็น ดวงของตัวเองจริงๆ ให้ทักมาหาหมอนะคะ เบอร์โทรไลน์นะคะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ แอดเข้าไปตรงที่เขียนว่า แอดเบอร์โทร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์นะคะ จะเข้าไปแอดไลน์มาในเบอร์นั้นนะคะ บอกอีกครั้ง ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ มีคนท้วงติงมาว่าบอกเร็วไปไหมหมอจดไม่ทันนะคะ หมอพยายามบอกให้ช้าๆนะจะพยายามพูดช้าๆลงนะคะ แล้วก็ค่าครูค่ะในการดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งชั่วโมง คุณจะถามกี่คำถามก็ได้ค่ะ อยู่ในเวลา หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า แล้วก็หมอเปิดดูตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สามทุ่มค่ะ ของทุกวันนะ ยกเว้นวันพระนะคะ หมอไม่ดูหมอไม่ดูดวงวันพระนะคะ แล้วก็เอ่อ ใครนะคะที่อยากจะมีแบบคืออยากปรึกษานะคะ หมอก็เป็นศิราณีไปพร้อมแล้วค่ะทั้งดูดวงให้และศิราณีพร้อมนะคะ ถ้าใครมีเรื่องราวของความรักที่มันอึดอัด มันไม่สามารถที่จะพูดหรือระบายกับใครได้นะคะ โทรมาระบายกับหมอเขาได้ค่ะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการดูดวงให้แล้วก็เป็นศิราณีให้นะคะ โทรมาปรึกษามี guideline บอกทางนะคะ ความรักที่มันทางตันหรือมันไปไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยโทรมาคุยกันนะคะ เรามีทางออกให้คุณนะคะ เราสามารถแก้ไขให้คุณได้นะคะ ทักมาหากันนะคะ แล้วมาคุยกันมาปรึกษากับหมอได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทั้งคนเก่าและคนใหม่ขอบคุณมากๆจากใจหมอเลยนะคะ คอมเมนต์ที่เพื่อนๆเขียนมานะคะ หมออ่านทุกคำค่ะ แต่หมอไม่ได้เข้าไปตอบต้องขออภัยนะคะ คือหมอจะกดหัวใจให้นะ เพราะความที่ว่าคิวยาวในการดูดวงแต่เช้ายันเย็น บางครั้งหมอเข้าไปตอบไม่ทันจริงๆต้องขออภัย ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดติดตามกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หมอที่เป็นกำลังใจให้หมอได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆเป็น guideline ในแต่ละครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจหมอนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะทำคลิปใหม่ให้เร็วๆโดยที่เราจะได้มี guideline นำทางในครั้งต่อไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ